แล้วหัวขาดก็ดี
เสียงปรบมือคือกำลังแรงใจครับพี่น้อง เดี๋ยววันที่ 16 นี้ครับบันทึกเทปรายการอวดผีครับพี่น้อง
จริงเหรอ
พระเอกศรรามของเรา
ไปเจอผีมาเมื่อไหร่
ไม่รู้
เสด็จสูง ท้องพระโรง เอ่ยตรงเวลา พระจอมวัง มังสุมา เอ่ยพระมาถึง
เนี่ยละองค์เนี้ย
รายการคนอวดผีครับพี่น้องคอยติดตามชม
ไม่ลองไปเจอผีหลังสนามฟุตบอลเปล่า ตลกไง
ฐานพร้อมทุกหมวดหมู่ เอ่ย อยู่ ก็มาถึง เอ่ย จึงเอ่ยถาม
ถวายบังคมพระยาพระองค์ท่าน ขอให้พระองค์ท่านทรงพระเจริญยิ่งยืนนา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 น
พระจอมวัง มังสุมา มีวาจา ที่จุด เรียกราชทูต มา ใกล้ๆพระมีอะไร ถามหน่อย
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะพระองค์ท่าน
ท่านมีชื่ออะไรกันท่านราชทูต
หม่อมฉันมีนามว่ามัสรุม นำสุ